ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับ ส่งงานนะครับ รอบเย็นครับ Mu-X นะครับ ของเดิมเป็นล้อขอบ 18 นะครับ มาเปลี่ยนเป็นล้อตัวท็อปขอบ 20 นะครับ พร้อมยางบริดจสโตน 265 50 20 นะครับ จบส่งงานตอนเย็นนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ร้านนรินทร์การยางนะครับ 0650475656 ร้านนรินทร์การยางครับ อยู่ถนนเลียบคลอง3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารสาสน์คลองหลวงนะครับ เรามาดูปียางกันนะครับ แล้วมาดูเส้นสีจบหน้ายางกันนะครับ เจ็บนะครับ สีหน้ายางครับคลัตช์แดง100%นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่มาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่ไว้ใจร้านนรินทร์การยางนะครับ หล่อๆนะครับ จบแบบไม่เจ็บนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ